บานออกมาเลยแล้วทำไงต่อฮะเอาสายยางมา
ค่ะ ตอนนี้เอ่อจะเอาน้ำใส่ค่ะ
อ๋อ
ต้องราดให้มันนิ่ม
ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับเดี๋ยวถอดแมสก่อน เพื่อนๆจำไม่ได้หน้ายิ่งหล่อๆอยู่ ยังอยู่กับแม่จันนะ ยังอยู่กับแม่จันเดี๋ยวคลิปนี้จะมาดู ข้าวเหนียวหน้ากลอยใช่ไหมครับ
ค่ะหน้ากลอยค่ะค่ะ
ผู้ช่วย แม่จันหน้ากลอยใช่ไหมฮะ
ค่ะหน้ากลอย
อันนี้จะมาเปิดเผยสูตรหน้ากลอยเป็นยังไงฮะ
กลอยของแม่จันนี่เป็นกลอยสดนะคะ
อ๋อ
ไม่ได้ว่าเป็นกลอยแห้ง
เนี่ยนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
อันนี้คือแม่จันล้างแล้ว
ล้างแล้ว
ล้างล้างสะอาดแล้ว
เดี๋ยวก่อนตอนเอามาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยหรือว่าเป็นลูกเป็นอะไรยังไงมา
เป็นแบบนี้เลยค่ะ ทางบ้านส่งมาแบบนี้เลยค่ะ
อืม อ๋อหมายถึงเนี่ย ผมผมกำลังจะบอกว่าหน้ากลอยเนี่ยหาทานยากนะ
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะหาทานอร่อยยาก แล้วก็คลิปเนี้ยชื่อร้านแม่จันเนี่ยคือข้าวเหนียวกลอยใช่ไหม
ค่ะ
เด่นเรื่องกลอยมากใช่ไหมเพราะเพราะ
ค่ะกลอยเป็นตัวพระเอก
เป็นตัวพระเอกเพราะเวลาใครมาซื้อส่วนมากก็จะขายหน้ากลอยดีที่สุดเอามาดูเคล็ดลับความอร่อยกันว่า
ไม่เอาขึ้นแล้ว
ว่า
อ่าตอนนี้
อ่าหมายอ่าหมายถึงว่าล้างยังไงเอามาแบบนี้เออเดี๋ยวก่อนต่อไม่คิดกันสั่งมาจากบ้าน
ล้าง เอา ค่ะ
แสดงว่ากรุงเทพไม่มีขายเหรอฮะ
ไม่มีค่ะ มีเหมือนกัน
แต่มันไม่
จะ เป็นเป็นกลอยแห้ง
เป็นกลอยแห้ง แล้วแล้วตอนนี้สั่งมาจากบ้านที่ไหนอะฮะ
ฝุ่นเยอะแล้วทำให้ พะเยาค่ะ
จังหวัดพะเยา
ค่ะ
แล้วเขาส่งมาให้คือเราสั่งทางบ้านแล้วส่งมาโดยเฉพาะเรื่องนี้เลย
ค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วมาเป็นเป็นยังไงฮะ
ก็เขาจะแพ็คมาแบบ
เป็นกิโลกิโลนะคะ
กิ เขาจะจัดให้เป็นกิโลเลย
อืม
แล้วก็เอาลมออกให้หมด ไม่อย่างนั้น มันไม่ได้ที่มันไม่อร่อย
อ่า ครับ เสร็จแล้วเมื่อมาถึงแม่จัน
มาถึงแม่จันแม่จันก็มาล้างอีก
อ่า
ล้างจนน้ำใสจนแบบว่า เออคิดว่ามันได้ที่มันสะอาดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เออเราก็เอามานึ่งเอามาใส่อย่างนี้
นี่ อืม
แล้วนึ่งกลอยของแม่จันนี่ต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ
เป็นอย่างน้อย
อ๋อ นี่นี่ต้องต้องอย่างเอามาจัดแบบนี้เลย
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องทำอย่างนี้
เดี๋ยวเวลามันสุก
หยิบ ป้าป้าป้าจันหยิบขึ้นมาดูหน่อยผมไม่ค่อยรู้จักเออคือ
เวลามันสุกมันจะบาง
เออกลอยมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้
อ่า
ค่ะ
ตอนมามันอาจจะเป็นขาวๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะแล้วต้องมาล้างอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
ลูกใหญ่
ของแม่จันจะมีสองพันนะคะ
อืม
พันข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า
อ๋อ
ค่ะ
แล้วใช้แล้วใช้ทั้งสองพันหรือว่าใช้ยังไง
ถ้า ค่ะใช้รวมกันมันจะสีดูดีดูสวย
ใช้รวมกัน กลอยพันข้าวเหนียวกับพันข้าวเจ้ารวมกันอ๋อนี่เพิ่งรู้
ค่ะรวมกัน
มันจะมีสีออกอย่างเงี้ยค่ะขาวแล้วก็เหลือง
อืมเพราะเพราะว่าเวลาไปร้านขนมแบบเนี้ยจะไม่ค่อยเจอหน้ากลอย
ค่ะ
อ๋อเพราะเพราะว่าวัตถุดิบเราต้องสั่งมาอันนี้เนี่ยให้ดูอีกทีนึง
คิดเลย
ให้ดูอีก
เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งชั่วโมงนะนึ่งแล้วจะ
เวลาสุก
ค่ะ
เป็นยังไง
อ่าค่ะ
ค่ะ
มาเวลาสุกอืม
คอยดูตอนสุกค่ะ
ก็ต้องล้างให้สะอาดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะล้างให้สะอาด
ตอนเขาส่งมาเขาหั่นมาอย่างนี้แล้ว
หั่นให้ก็ให้ทางบ้านหั่นให้มาเรียบร้อย
อื ม ในกรุงเทพนี่หาซื้อไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าจะมีก็มีกลอยแห้ง
มีมีมีค่ะแห้ง ลอยแห้ง
อืมตอนนี้หน้าหน้ากลอยตอนนี้ตอนนี้นึ่งไปประมาณเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
เปิด อย่าอย่าเพิ่งเปิดนะหนูบอกก่อน
นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วโอ้นี่
ก็ได้ได้ประมาณนี้นะคะ
บานออกมาเลยแล้วทำไงต่อฮะเอาสายยางมา
ค่ะ ตอนนี้เอ่อจะเอาน้ำใส่ค่ะ
อ๋อ
ต้องราดให้มันนิ่ม
อ๋อโอ้นี่เมื่อกี้เหลือนิดเดียวนะฮะนี่นึ่งไปนี่ผ่านมากี่นาทีฮะเนี่ย
ประมาณสามสิบ
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงบานขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วเอาน้ำราดลงไปอย่างนี้นะฮะ
โอเค ค่ะ
เพราะอะไร
เพราะไม่ให้มันติดกันนะคะ
อืม
ให้ลอยเป็นชิ้นๆไปชิ้นมัน
อืมไม่งั้นกลอยมันจะติด
ค่ะเสร็จแล้วก็เราเราก็จะกลับ
อ่า
อ๋อ
ได้เยอะเนาะ
โอ้เนี่ยใช่เมื่อกี้ยังนึกว่านิดเดียว
เนี่ยค่ะ
นี่เต็มซึ้งเลยเนี่ยเดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพก่อนหน้านี้ให้เพื่อนๆดูนะก่อนหน้านี้มันนิดเดียวเองอ่ะและนี่สวยเลยขาวเหลืองสวย
สวยใส สีใส
ที่บอกว่าข้าวเหนียวข้าวเจ้าปนกันใช่ไหมฮะอืมนี่แม่จันก็มากลับ
ค่ะ เราไม่ต้องมาใส่สีใส่อะไรมันออกมาอย่างนี้เลย
อืมนี่ไม่ได้ใส่สีนี่สีธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติค่ะ ค่ะ
สวยมากนะ
มีหน้าถึงมีชื่อเสียงขายดีที่สุดใช่ไหมฮะเมนูนี้
หมดทุกวัน
ค่ะ
หมดทุกวัน
ถ้าเป็นสีขาวอย่างเงี้ยเขาเรียกข้าวเหนียว
อ๋อสีขาวนี่ข้าวเหนียว
ค่ะเหลืองก็เป็นข้าวเจ้า
เหลืองคือข้าวเจ้า
ลูกค้าที่มาถามแม่จันทำไมย้ายที่อร่อยมาก
เรากลับเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะปิด
อื
อะไรอย่างเงี้ย
ต่ออีกครึ่ง
คน
ม
ชั่วโมงค่ะ
ขายเราก็ชื่นใจอะค่ะ
อีกครึ่งชั่วโมงเนาะ
ค่ะอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ
ก็เท่ากับว่าชั่วโมงหนึ่งอ่ะใช้เวลาในการนึ่ง
ค่ะ นี่คือเรากลับแล้วนะคะ
เออใช่ค่ะ
รออีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันใหม่
ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าอะไรฮะ
หน้ามะพร้าวเค็มค่ะ
หน้ามะพร้าวเค็มเอ๊ะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็น
แม่
ใส่หน้า
หมายถึงเอาไปใส่กลอยหรือไง
มัน ค่ะเอาไปใส่กอยแล้วมีมีมะพร้าวเค็มแล้วก็โรยงางาน้ำตาลเนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ยเราก็ได้ละถ้าใส่กล่อง
อันนี้มันก็เป็นส่วนผสมของกลอยอ่าของหน้ากลอยอ่า
ค่ะผสม ค่ะ
อ่ามะพร้าว
มันจะมีมะพร้าวเค็ม แล้วก็
มะพร้าวเค็มนี่นี่คือมะพร้าวทำอะไรมายัง
อันนี้ขูดมาเรียบร้อยแล้ว
ขูดต้องขูดขาวๆอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ แล้วก็เราเค็มนี่คือแม่จันจะใช้มะพร้าวลูกครึ่ง
อืม
ลูกครึ่งนี่ก็จะได้หนึ่งกระปุก
ครับ
โรยเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ เอ่อคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
อืม แล้วก็ไปโรยกับกลอย
ยังค่ะยังไม่เสร็จ
เราต้องทำให้สุกก่อน
ตอนนี้แม่จันจะเอาข้าวขึ้นไปนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
ต้องนึ่งมะพร้าวก่อนนะคะ
อ่าจ้ะจ้ะ
แต่ตอนนี้คือตัวเนี้ยแม่จันโรยเกลือไปแล้วหนึ่งช้อนโต๊ะเอ่อคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะ
อืม ครับ
นึ่งก่อน
ซึ่งซึ่งมันเป็นหน้าหน้าของของกลอย
ค่ะ
อ่าถูกไหมอ่าเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะได้ไม่งงว่า เป็นหน้าที่จะเป็นส่วนผสมของหน้ากลอยนั่นแหละ ซึ่งซึ่งมันจะมีกี่อย่างนะป้าเอ่อป้าจัน
ค่ะ
มันจะมีกลอยเนี่ยมันจะมียังไง
กอยนี่ เวลานึ่งสุกขึ้นมาแม่แม่จันก็จะใส่ข้าวไปผสมข้าวในกอยนิดหน่อย
อืม
เพื่อจะไม่ให้มันเกาะตัวเป็นก้อน
อืม
อ่าเสร็จแล้วเวลาสุกขึ้นมามูนอะไรเสร็จเราจะจัดใส่กล่อง
ครับ
อ่าแล้วก็มีข้าวมีกอยแล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวเค็ม
อืมมะพร้าวเค็มตัวนี้
โรยงาน้ำตาล
อืม
นั่นก็คือเสร็จสมบูรณ์หนึ่งกล่อง
ของกลอยอ่าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือต้องเอามะพร้าวเค็มมาทำอย่างนี้ก่อนอ่าครับ
ค่ะมันนึ่งก่อนค่ะมันนึ่ง
อ่าอันนี้ใกล้จะได้ที่แล้วใช่ไหมฮะโอ้ยิ่งพอง
ค่ะ ค่ะ
ขาวใส ดูวิธีมันสุกยังไงฮะให้มันใสอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใส่แล้วก็ดูแบบนวลตาเราเนี่ยค่ะ
อืมนวลแล้วเต็มหม้อ
ค่ะค่ะ แต่ตัวนี้คือดูแล้วมันยังมีมีด่างอยู่ก็อีกอีกหน่อยหนึ่ง
ต้องอีกหน่อย รวมแล้วเบ็ดเสร็จก็ชั่วโมงนึงนั่นแหละ
ค่ะ
อ่า มะพร้าวที่จะใส่กลอยนะฮะ
ค่ะ นึ่งให้สุก เดี๋ยวเราใส่ตะกร้า
หอมเลย มะพร้าวนะฮะไม่ใช่ขนมจีนนะฮะ
มะพร้าวค่ะ
หอมหอม
พี่โก้
เราให้สุก
เห็นผู้ใดหยิบถุงใหญ่ๆอยู่มาเล่นจักรยานไปบอก
อ่าให้สุก เสร็จแล้วเราก็มาใส่ตะกร้าอย่างนี้นะคะ
อืม
ปล่อยให้มันหายเย็นก่อนแล้วก็เราถึงเอามาใส่กระปุก
แค่ตากไว้ตรงจักรยาน ก็เหิง ก็เศร้าเนี่ยป้ามากหันก็ยังเห็นอยู่ตากไว้ว่ามันมีกินพลาสติกหน่อยหนึ่งใส่ตุ๊กตาทรงไว้
แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาอะไรปิดตรงนี้ ให้มันหายเย็นแล้วก็ใส่กระปุก
ครับ
อ่าเพื่อที่ว่าเราจะไป
เตรียมไปทำเป็นหน้ากลอยอ่าเดี๋ยวตามดูต่อไปครับ
เตรียมไปค่ะ ขั้นตอนนี้แม่จันจะหมุนกอยนะคะ
อืม
แล้วก็มาเอาข้าวตรงนี้ที่ว่าเราจะทำ
อาจจะไม่
ข้าวขาวแต่ว่า เรามาตักเอาตรงนี้หน่อยนึงเพื่อว่าจะไปใส่กลอย ตรงกลอยจะไม่ได้ติดกันนะคะ
ไม่ไม่หนูไม่เอาคืนหรอกแต่ว่าอยากรู้ว่าใครเอาไปไงแต่ว่ามันไม่ค่อยถาม
อืม
เขาไปพิมพ์ไว้ก็น่าจะ
เอาประมาณนี้นะคะ น้ำหนูสงสัยจะแห้งแล้ว
หยุดก่อน
เสร็จแล้วแม่จันจะเอากลอยใส่ในกะละมังพร้อมกันเลย
ใส่ขณะที่ยังร้อนๆนะคะ
แต่ประเด็น
เปิดเลยผู้ช่วยช่วยหน่อย
อืม
ใช่ค่ะ
ใช้ได้แล้ว
เอาอีกอันอยู่ไหน
แรมแล้วก่อนนะคะ
ว่าใส่ถุงทำไมมัน
นี่อันนี้กลอยที่ใช้ได้แล้วนี่หน้าตาอย่างนี้นะฮะ
มันร้อนที่ร้อนร้อนเออใช้ได้แล้วตอนเนี้ย
สีฟ้าก็เอาไป ไม่รู้ว่าเขาไปใส่อะไรแต่ไม่ได้ถามว่าใส่อะไรแต่เขาถามแค่ว่าป้า
เทลงมา
ไม่ได้ถามหนูตากผ้าห่มอยู่
นี่กะทิอันนี้ก็คือที่เราส่วนผสม
ผสมครั้งแรกค่ะ
เอาไว้แล้วนะฮะ ผสมที่มูล
ค่ะ
ผสมที่มูลข้าวเหนียวอ่ะ เพื่อนๆอยากรู้ว่าส่วนผสมอันนี้มีอะไรบ้าง ถ้าดูโดยละเอียดก็ไปดูในคลิป ข้าวเหนียวมูลนะฮะสูตรข้าวเหนียวมูลแต่ว่าพี่จันบอกคร่าวๆดิในนี้มีอะไรบ้างนะฮะ คร่าวๆให้เพื่อนๆรู้
ไอ้ มูลไอ้กะทินี่เราจะมี กะทิหกโล
ครับ
น้ำตาลสี่โลครึ่ง เกลือ ก็สี่กำกำมือครึ่งอะค่ะ
อ่าสี่ฝ่ามือครึ่ง
ค่ะ แล้วก็แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับคนให้เข้ากันมาเป็นอันนี้ตอนนี้ถ้าอยากเห็นโดยละเอียดนะอยู่อีกคลิปหนึ่งอยู่ในคลิปข้าวเหนียวมูลนะเพื่อนๆไปดูในคลิปอันนั้น
ค่ะ
อันนี้เรามาดูเรื่องของกลอยเราต่อ อืมเอามามูลรวมกันแบบนี้
ค่ะ อันนี้ มันจะเป็นรากรากก่อน
ลากกลอย
ค่ะ แล้วแม่จันจะใส่ข้าวไม่เยอะ ใส่ให้มันแบบว่ากลอยไม่ติดกันเพราะกลอยของแม่จันเป็นกลอยสด โอเค แม่จันจะตักใส่ถุง ก็แบบข้าวเหนียวอะค่ะ
อืมก็คือมูล
ใส่ข้าวเหนียว มูนแล้วก็หมักไว้
หมัก หมักลงไป
หมักไว้ในถุงนะคะ
คนข้างนอกให้คนเสียจริง
ถุงมาแบบนี้ นี่นี่กลอย
เราเราต้องขยันกลับกลับด้วยนะคะเวลาเรา
อ๋อกลับไปกลับมาด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะเวลาเรานอนอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทุกห้านาทีเราก็มากลับข้าว
ทุกห้านาที
ค่ะ
ประมาณกี่รอบฮะเนี่ย
ค่ะ ก็เราก็ดูว่ามันได้ที่หรือยัง
อืมอืม
อ่าถ้าคิดว่ามันได้ที่แล้วก็ เราก็จัดตั้ง
อืม
จัดตั้งได้
เนี่ยฮะใกล้ใกล้ได้หรือยังฮะกลับกลับหลายรอบละ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ใกล้ได้
อ่า
ก็
มัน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 รู้สึกมันเยอะขึ้นเนาะ
แล้วมีตัวนี้แหละ ค่ะ
ค่ะ
อ่าเปรียบเทียบกันเนี่ยเปรียบเทียบอันอันนี้เพิ่งทำเสร็จ
ค่ะนี่นิดเดียวแต่ก็จะเยอะขึ้น
อ่าเดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นนะฮะ ครับ ผมมาอยู่ที่ตลาดเสรีแล้วครับ อืมกลางตลาดเละเลย ตลาดเสรีนี่ก็อยู่ตรงเพชรเกษมยี่สิบแปดเนาะนี่ฮะร้านแม่จันอยู่นี่แล้ว อ้าวแม่จัน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนขอดู อันนี้อะไรเอ่ย
ข้าวเหนียวหน้ากลอยค่ะ
ข้าวเหนียวหน้ากลอย
ไม่ได้
นี่ครับนี่เป็นอย่างนี้ข้าวเหนียวหน้ากลอย อืม
แล้วก็จะใส่มะพร้าวนะคะ
อ่าหน้ากลอยก็จะใส่มะพร้าวอย่างนี้
ขาวแล้วก็งา
อ๋อนี่เหรอฮะกล่องละสามสิบบาท
ค่ะ
ค่ะนี่แหละของสามสิบบาท
โอ้ อิ่มเลยเนี่ย
ค่ะอิ่มเลยแทนข้าวเลยค่ะ
นี่นี่นี่ อ่าไหนขอขอขอโชว์โชว์อีกกล่องนึง
ค่ะได้ค่ะ
อ่าอีกกล่องนึงเมื่อกี้ขาวใช่ไหมอันนี้หน้ากลอยอีก
ค่ะ หน้ากลอยค่ะ
อันนี้หน้ากลอยแต่ว่าเป็น
เราจะ ใบเตยค่ะ
เป็นใบเตยเขียวใบเตย
เป็นเป็นเป็นใบเตยข้าวเหนียวใบเตยเนี่ยที่เราทำ
ทำอ่ะแต่เช้า
นี่ฮะนี่อย่างนี้เลย อืม อืมหน้ากลอยหน้ากลอย อ่าอย่าอย่าเพิ่งปิดยกโชว์ผมหน่อยยกโชว์ผมทำปกหน่อยอ่า ยกโชว์หน่อยครับอ่า นี่คือหน้ากลอยเนาะ
ค่ะข้าวเหนียวหน้ากลอยค่ะ
ถือถือถือคนละกล่องถือคนละกล่องได้ไหมอ่าอ่าคนละกล่องคนละกล่องเปิดเปิดถือคนละกล่อง
ค่ะอันนี้เปิดเปิดเปิด เปิด
เออ นี่ครับข้าวเหนียวหน้ากลอย
จานเอาหน้าเอาเอา
เอาหน้าออกนิดนึงก็ได้
เออได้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  นี่ครับอืมกลอยก็คงเท่านี้นะครับยังไงก็ติดต่อตามเบอร์ ตามเบอร์ที่บอก ไว้นะครับแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยที่บอกว่า
บอกเบอร์ไป
เอ่อรวมบอกเอ่อรวมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็อย่างนี้นะครับ
กะละมังหนึ่งกะละมังนี่ชุดใหญ่ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรกำลังยุ่งๆเดี๋ยวเบอร์ผมขึ้นขึ้นไว้ ขึ้นไว้ อ่าข้างล่างนี้ครับ
เชิญเลยค่ะทุกกล่องขายสามสิบบาททุกกล่องนะคะ
อืม ครับ เพื่อนๆเดินออกมาตรงปากซอยครับเนี่ยให้เห็นไหมตลาดเสรีนี่ครับ เนี่ยคือถนนเพชรเกษมฮะ แล้วก็ นี่ตลาดก็อยู่ทางซ้ายป้าจันของเราร้านป้าจันของเราอยู่กลางตลาดเลยกลางตลาดเป๊ะเลยครับเดินเข้าไป นะฮะ ก็คือปากซอยเพชรเกษมยี่สิบแปดครับ ครับมา นี่ วันนี้ กลับจากร้าน ป้าจันนะป้าจันข้าวเหนียวเอามาให้กูตักชิมกูตักสวัสดีค่ะหรือยัง
ดีค่ะ
อ่าอ่า ติดไมค์ก่อน พี่โดพี่โดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินรออ่าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ดอกกัน
สวัสดีครับอืม เดี๋ยวคุยกันก่อนอย่าเพิ่งรีบกินนี่ครับ กลับจากร้านเจ๊จันนะฮะ เอ่อ
มันข้าวเหนียวอะไรข้าวเหนียวกลอยเหรอ่ะ
อุดหนุนอุดหนุนเจ๊จันมาห้ากล่องแต่ไม่ไหวครับขืนเอามากินเองหมด โรคกำเริบแน่ก็เลยเอ่อเอาไปแจกให้ เอ่อเอาไปฝาก ป้าติ๋มสองกล่องไปฝากพี่อ้อมเชฟทองสองกล่องครับแต่ว่านี่ผมเอา หน้ากลอยมาเอาหน้ากลอยมา เพราะว่า อย่างอื่นเราก็คุ้นเคยแล้วแต่ว่าหน้ากลอยเนี่ย คือสูตรเด็ดก็เลยจะมาชิม ให้เพื่อนๆ บอกรสชาติเพื่อนๆนะฮะ เพราะว่าเท่าที่ถามแล้วเท่าที่ผมเห็นนะผมก็ไม่ค่อยเห็นนะ ว่าจะมีหน้ากลอยเดี๋ยวจะลองให้ครูตั๊กชิมกับพี่โอโดคุณกลอยเนี่ยเขาเอามาจากพะเยานะ
เหรอ
ในกรุงเทพเนี่ยมีแต่กลอยแห้งนี่เขาสั่งกลอยสดมาจากพะเยาญาติพี่น้องเขาส่งมาให้
อ่ะลองชิม ลองชิมดูสิ
อ่าลองชิม อืม
ข้าวเหนียวงามใช่ข้าวเหนียวสวย
เออเออลองคลุกดู ชิมตรงกลอยดิ
ไม่ใช่จะกินนะ
อยากให้ชิม
กินข้าวเหนียวสิ
ชิมข้าวเหนียวก่อนอ่ะชิมข้าวเหนียวก่อน
ก็ข้าวเหนียวกับกอยด้วยกันเขากินด้วยกัน
เออแล้วก็ให้พี่โดชิมด้วยแต่เดี๋ยวผมจะคุณตั๊กกินกับอะไรกับ
โกโก้
โกโก้อ่ะนี่
พี่โดโกโก้
อาหารยามบ่ายของเราอ่าทางนี้ลองให้พี่โดชิม
อืม
อ่ะแต่เดี๋ยวผมจะ
พี่โดอ่ะ
กินนี่ฮะ
พี่โดก็กินข้าวเหนียว
ไม่เอาเหรอ ลองกินดูก่อนสิ
ข้าวเหนียวด้วยอ่ะกินข้าวเหนียว
อันนี้ก็ Autistic Life Skill ก็หัดให้พี่โดลองแต่พี่โดค่อนข้างอิ่มฮะ
เสียดาย เสียดาย
อ่าไม่เอาไม่เอาก็อย่าเอา กลอยคุณชิมกลอยดูยัง
ชิมแล้วอร่อย
เป็นไงอ่ะลองดูสิ
อร่อย
นี่ฮะดูใกล้ๆกลอย เขาทำจากกลอยสดนะคุณแล้วก็เจ้าเนี้ยเขาตั้งชื่อว่าร้านเจ๊จันข้าวเหนียวกลอย
อร่อยมาก อืม
เป็นไงรสชาติมัน
อร่อย
นิ่มเหรอ
อืมอร่อย
อืมอ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกินกับนี่ฮะ
มันมันมันหวาน โกโก้ค่ะ
ของครูตั๊กกินโกโก้เย็นแต่เดี๋ยวผมจะผมไม่อยากทานพวกนั้นเพราะว่าจะรักษาสุขภาพหน่อยก็เนี่ยฮะ เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ส่งมาให้ปกติอะผมจะทานกาแฟดำเพราะว่าไม่อยากใส่น้ำตาลใส่ครีมเทียมอะไรแต่ว่ามี เอฟ ซี นะพี่ชาญชิดเป็นสมาชิกช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะ มีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นกาแฟ ปกติผมจะไม่ทานกาแฟ ทรี in วัน เลย แต่ว่าพี่ชาญชิดบอกอันนี้แหละเขาเอ่อไม่ได้ใช้ วัตถุที่เป็นน้ำตาลหรือว่าเป็นครีมเทียมที่อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ ในนี้เขาเขียนว่า กาแฟปรุงสำเร็จเนี่ยนะคล้ายๆ ทรี in วัน นั่นแหละแต่ว่ามี ใช้แอสปาเทมเป็นวัตถุที่ใช้ความหวานแทนน้ำตาล ปราศจากน้ำตาลนะอันนี้นะ นี่นะฮะแล้วก็ ผสมสารสกัดธรรมชาติจากมังคุดทับทิมโกจิเบอร์รี่ซึ่งมันก็จะมาเป็นเหมือนกับ กาแฟที่ ทรี in วัน พออารมณ์ผมอยากกินกาแฟแบบนี้หรืออยู่บ้านเนี่ยไปซื้อกาแฟที่เป็นส่วนมากผมจะกิน อะไรเอสเพรสโซ่นี่เทออกมาเขาเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมอ่าในข้างในเนี่ยเหมือนอย่างนี้เลยเนี่ยแต่ว่า เนี่ยฮะผมก็เทลงไป กินกาแฟ นิดนิดหน่อยหน่อยเนาะ อืม เท่านี้พอมาชง รสชาติเหมือน เอ่อสีสันเหมือนกาแฟเลยคุณได้กลิ่นหอมไหม
หอม
ยังได้กินอยู่ใช่ไหมคุณได้กินอยู่ใช่ไหมเออโอเคสบายใจได้ <laughs> ยังได้กินอยู่ นี่ก็เป็นคอนเทนต์ที่ เราอยู่บ้านนะฮะ พยายามที่จะออกไปข้างนอกให้น้อยที่สุด อืม นี่ฮะอ่าเนี่ย เป็น เขายี่ห้อเนี่ยเนี่ยยี่ห้อเนี่ยโฟแลก นี่สนใจยังไงเนี่ยฮะมาจากผลิตภัณฑ์นะเนี่ย ก็ พูดให้พี่เขาหน่อยเพราะเขาเป็นสมาชิกช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะแล้วก็ติดตามกันมานานแล้วก็ให้ผมมา ตลอดเลยหลายห่อละพี่ชาญชิด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก เจ็ด แปด เจ็ด ห้า นะครับเพื่อนๆ สนใจอะไรยังไงก็ อุดหนุน เอฟ ซี ของเรา ชิม อืมหอมอ่ะ รสชาติดีไม่หวานไม่หวานมาก เดี๋ยวผมชิมอันนี้ให้เพื่อนดูผมจะชิมกลอยนะคืออยากชิมกลอยอ่ะ จริงๆขนมหวานผมก็จะไม่ค่อยทานเท่าไหร่ อันนี้ก็จะมาชิมกลอยจิบกาแฟละกลอย อืม นุ่ม ที่นี่เขาทำไม่หวานมากอ่ะ มันหวานนัวๆ แล้วกลอยนุ่มมากอร่อย อร่อยจริงๆครับ เนี่ย
อืม
แล้วกลอยเนี่ยเขาใส่มะพร้าว มะพร้าวนี่ก็นึ่งแล้วนะคุณ
อืม
มะพร้าวเขานึ่งแล้วแล้วเขาก็โรยเกลือนิดหน่อย
มันไม่โอเออมันไม่โอ
มะพร้าวเนี่ย
ถ้ามันสุกแล้ว
กินกับมะพร้าวกลอยจะมีรสหวานอะไรต่างๆแล้วกินกับมะพร้าวไม่ต้องกินข้าวเหนียวก็ได้ถ้าคนไม่อยากทานข้าวเหนียวนะฮะ อือหืออร่อยมาก ขอทำ โรยงา อร่อยครับ อืม
พี่โดตักกินนิดลูกอ่ะพี่โดกินโกโก้ก็ได้อ่ะ
พี่โรร้อนนะพี่โรกินโกโก้แล้ว
พี่โดกินโกโก้ก็ได้อ่ะกินไปเลยลูก
พี่โรกินโกโก้
กินโกโก้ไป
อืม
น่ากินนะ อืมทานโกโก้ครับ
อืม คุณตั๊กเป็นไงรสชาติน่ะ
อร่อยค่ะ
ถูกใจไหม
แต่ไม่ทานเยอะก็จะทานน้อย
อืมเพราะว่าเขาไม่หวานมากเลยนะ
อ่าไม่หวานมาก
พี่โดดูดปื๊ดหมดเลย
พี่โด
กาแฟสุขภาพครับ โอเคนะอร่อยนะสามสิบบาทเองคุณ
ไม่แพงเนาะ
อืมนี่อิ่มเลยนะเนี่ยทีแรกนึกว่า อย่างที่เราซื้อบางทีห่อเป็นใบตองใช่ไหมได้นิดเดียวก็ยี่สิบกว่าบาท
เดี๋ยวนี้เขาขาย
อืม
สามสิบบาทขึ้นทุกเจ้า
แต่อันนี้เขาแบบไม่ใช้ใบตองเพราะว่าจะได้ได้โชว์แล้วก็ใส่ได้เยอะ
อืม
อืม อร่อยมาก
หอม
อืม ครับ
หอมงาด้วย
งั้นก็คงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อร่อยมากๆเลยค่ะ